สวัสดีค่ะ น้องส้มลิ้มค่ะ พบกับ Super Kids in Boon ครั้งที่ 12 ครั้งนี้เราจะมาร่วมถวายซูชิ แด่คณะพระภิกษุสงฆ์ณหอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง และในพื้นที่วัดพระธรรมกายกันค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไง ไปรับชมและร่วมถวายด้วยกันเลยค่ะ ตั้ง2 ปีที่ไม่ได้มาถวายภัตตาหารที่หอฉันคุณยาย ได้กลับมาถวายภัตตาหารอีกครั้ง น้องส้มลิ้มปลื้มจังเลยค่ะ ขออนุโมทนาบุญและเอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ สาธุ และพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย